ผมก็ไปเช็คดูว่า ถ้าเขารับไฟจากลาว เขาน่าจะรับไฟจาก ที่ไหน
ค่ะ
นะ ก็คิดว่าแถวนั้นนะที่ใกล้ที่สุดเนี่ย มีเขื่อน พลังน้ำ นะ ชื่อว่า โรงไฟฟ้าหรือว่าเขื่อนไฟฟ้าเขื่อนที่เดินมีโรงไฟฟ้าชื่อว่าน้ำทา
ค่ะ
หนึ่ง
โรงไฟฟ้าพลังน้ำน้ำทา1
น้ำทาหนึ่งนะ
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ย เป็นบริษัท ของจีน
ค่ะ
นะ ลงทุน80%แล้วก็เป็นวิสาหกิจไฟฟ้าของลาว ลงทุน20%สร้างเสร็จเมื่อปี 2562 แล้วก็เดินจ่ายไฟตั้งแต่ปี
ค่ะ
2562
เขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำน้ำทา1เนี่ยนะคะ
เขื่อนไฟฟ้า คิดว่าใช้จากเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำน้ำทาหนึ่งนี่แน่นอนเพราะว่ามันมีสายส่งมาที่เขตเศรษฐกิจพิเศษที่สามเหลี่ยมทองคำ
อืม ค่ะ
อยู่แล้วนะตรงนั้นก็เป็นเมืองคาสิโนอะไรต่ออะไรอย่างที่เราทราบกันแล้วก็ นักลงทุนจีนก็ไปลงทุนที่นั่นนะมันก็สะดวกที่เขาจะใช้ตรงนั้นนะคราวนี้ไอ้ตัวเขื่อนเนี่ย ในน้ำทาเนี่ยน้ำทานี่เป็นแม่น้ำสาขา
ค่ะ
ของแม่น้ำโขง ถ้าเรามองจากแผนที่ลาวเนี่ยแผนที่ลาวแบบนี้มันจะอยู่ทางนี้
อืม
นะแม่น้ำโขงอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ไอ้น้ำทานี่อยู่ตรงนี้ ก็ไหลลงมาน้ำทานี่จะอยู่เหนือแม่น้ำโขงขึ้นไปก่อนมาไหลลงเนี่ยประมาณ62กิโล กำลังการผลิต168เมกะวัตต์ ผลิตไฟฟ้าได้ประมาณปีละประมาณสัก700ล้านยูนิตอ่ะ
ค่ะ